One, two, three, go.
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ TiNathan Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะตีน่าก็อยู่ที่ ข้างหลังอพาร์ตเมนต์ ตอนนี้หิมะตกหนักมาก แต่ที่ตีน่าก็อยากจะทำการทดลองอะไรบางอย่างค่ะ ที่เด็กฝรั่งบางคนเขาทำกันตอนหน้าหนาวนะ เดี๋ยวให้ดูก่อนว่าตอนนี้อุณหภูมิเท่าไหร่ เนี่ยค่ะ ตอนนี้อุณหภูมิก็ประมาณ-9 องศา snow shower ก็คือฝนตกหนัก ไม่ใช่ฝนตกสิ หิมะตกหนักนั่นเอง อย่างแรกเลยนะคะ คืออยากให้เห็นหิมะบนเสื้อ คือแบบเป็นเกล็ดเกล็ดสวยมาก ค่ะ ต่อไปนะคะ ตีน่าก็จะมาลองกินหิมะ ซึ่ง เป็นอันนี้หิมะเพิ่งตกนะ ก็เลยคิดว่ามันไม่สกปรกหรอก แล้วแบบหนาวขนาดนี้ไง แบคทีเรียก็ไม่ได้เจริญเติบโตในที่หนาวๆใช่ไหม เพราะฉะนั้นตีน่าก็จะมาลองกินหิมะ เอาตรงที่แบบว่าสดๆใหม่ๆเลย เอาตรงที่แบบมั่นใจว่าไม่มีใครเหยียบแน่ๆนะ แล้วก็ไม่มีหมาเดินเพ่นพ่าน <laughs> เพราะฉะนั้นตีน่าก็จะมาลองกินหิมะนะ ตกลึกมาก ตอนที่แบบเอาลิ้นแตะเข้าไปรสมันแปลกๆมากเลยรสเหมือนแบบไม่รู้ว่าเหมือนสบู่อะแบบเวลาอาบน้ำแล้วเผลอสบู่เข้าปากอะไรเงี้ย แต่พอแบบมันละลายในปากแล้วมันก็ไม่รู้สึกอะไรนะ เหมือนเป็นน้ำธรรมดา ก็เหมือนเป็นน้ำธรรมดา ไม่ได้มีรสชาติอะไร แต่พอคิดๆว่ารู้สึกตัวเองบ้านะมากินหิมะ <laughs> ไปดีกว่า ตอนนี้นะคะเราก็จะออกไปเดินลุยหิมะกันนะคะ หิมะตกมาตั้งแต่ประมาณช่วง 8 โมงเช้าแล้ว เราก็จะไปดูกันว่าหิมะมันจะหนาขนาดไหน เราจะเดินจากโรงเรียนที่มหาวิทยาลัยที่น่าอยู่นะคะ ไปที่อพาร์ตเมนต์ ซึ่งว่า
Ask me how long.
ฮะ
Ask me how long, how many hours it's been snowing.
Oh, how long has it been snowing, babe?
Sip song.
ฮะ
Sip song.
12 เนตันเป็นคนถ่ายวิดีโออยู่นะคะ พยายามจะพูดว่าหิมะตกหนักมา 12 ชั่วโมงแล้ว You can like slide on here. นี่เล่นสไลเดอร์ได้เลยนะคะ จะลงยังไงเนี่ย คือลงไปขนาดนี้เลยคือแบบว่าหนามาก ตอนนี้เราถึงที่อพาร์ตเมนต์แล้วนะคะ หนาวมาก นี่มือชาเลย Is your like does your hand like go numb or something?
Yeah.
Oh my god. Whew.
So this is our boiling water, and we're gonna go make snow.
จากที่เล่นหิมะไปแล้ว ตอนนี้เราจะมาทำหิมะกัน เนเธนจะโปรยน้ำร้อนในอากาศที่หนาวมากๆ ตอนนี้ติดลบ 20 นะคะ Alright, yeah.
Ready? 1, 2, 3.
Oh, that's beautiful. Wow. ตอนนี้นะคะตีน่าก็จะออกไปกระโดดลงหิมะนะคะ ตอนนี้อากาศก็อยู่ที่ประมาณลบ16องศา แต่ว่าอากาศ feels like คืออากาศที่เรารู้สึกจริงๆอยู่ประมาณลบ27เพราะฉะนั้นเราจะไปดูกันกระโดดลงไปจะเป็นยังไง
Make a snow angel. Make a snow angel.
And this is something kind of fun. Whatever. I am so cold right now.
Go.
กำลังกระโดดลงไปในหิมะกองนี้ค่ะ Why do I do this? Why do I do this?
It's a hard snow. I cannot swim. I can probably get to the. <laughs> It's really deep. Oh my god. It's really deep. Oh god. Oh god.
Babe.
What? You call me eating.
Let's go. She's got to eat her food before she jumps in the snow. Uh-oh, here we go. Look at that stick in her mouth.